สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะมารีวิว เครื่องทดสอบแบตเตอรี่รถยนต์ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป
อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับเพื่อนๆก่อนที่ผมจะไปต่างจังหวัดนะครับ ผมก็มาเช็ครถดูนะครับว่ามีข้อบกพร่องหรืออะไรที่ต้องเติมต้องเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้มันขึ้นสัญลักษณ์สีแดง นะ โอ้โห สัญลักษณ์สีแดง
ครับสัญลักษณ์ตาแมวสีแดง เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าควรเติมน้ำกลั่น แต่เราจะเดินทางไปต่างจังหวัดที่ไกล เราจำเป็นต้องดูค่าชีวิตของแบตเตอรี่ด้วยครับ หากบางทีเราเติมแค่น้ำกลั่นหรือเอาไปชาร์จไฟเพิ่ม ใช้งานได้ก็จริง แต่หากไปเสียกลางทางในป่าเขา เราจะลำบากเอาได้ครับ ดังนั้นเช็คค่าชีวิตแบตเตอรี่ไปเลยดีกว่าครับ
แบตตัวนี้เพิ่งซื้อมา วันที่ สิบสี่ นะครับ เดือน เจ็ด ปี หกห้า นะครับ อายุใช้งานก็แค่ สอง ปีเองนะครับ เราก็เออ แบตมันเสื่อมจริงหรือว่าแค่ไฟหมด เดี๋ยวเรามาเช็คกันดูดีกว่าครับเพื่อนๆครับ เราจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็คือ เอ่อ battery test ครับเพื่อนๆอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยสามารถ test ได้ทั้งแบตเตอรี่แล้วก็ไดชาร์จด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกัน เราจะได้รู้ว่าแบตเสื่อมหรือว่าไดชาร์จเสียกันครับอ่ะไปครับ
ครับก่อนอื่นให้เพื่อนๆหนีบสายที่ขั้วแบตเตอรี่ทั้งสองขั้ว สีแดงคือขั้วบวก สีดำคือขั้วลบครับ เมื่อเสียบแล้วหน้าจอจะติดขึ้นมาทันที จะขึ้นชื่อเครื่องเป็นหมายเลข สองขีดศูนย์เก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ในส่วนด้านล่างบอกปริมาณโวลต์ของแบต ในส่วนตัวเลขนี้ถ้าเกิน สิบสองจุดห้า ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ซึ่งอยู่ในระดับปกติ ซึ่งตัวรถยังสามารถสตาร์ทได้ เดี๋ยวเราลองเข้ามาดูเมนูอื่นกัน กดตรงโอเคครับก็จะเจอหน้า main menu ซึ่งในหน้านี้จะเจอด้วยกัน หก หัวข้อ หัวข้อที่ หนึ่ง คือ battery test คือดูค่า CCA หรือค่าชีวิตของแบตเตอรี่ กดลงมาเมนูที่ สอง คือ Cranking Test เป็นการ test การหมุนหรือการสตาร์ทของรถยนต์เราครับ ว่าปกติหรือเปล่า กดลงมาเมนูที่ สาม Charging Test ตัวนี้จะเป็นการ test ไดชาร์จของรถยนต์ ว่าทำงานปกติหรือเปล่า กระแสไฟที่ปั่นออกมาปกติไหม กดลงมาเมนูที่ สี่ Preview Data เอาไว้ดูค่าต่างๆ เมนูที่ ห้า Print Data ตรงนี้เอาไว้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อปริ้นเอกสารออกมา กดลงมาเมนูที่ หก Language ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ แต่ขอบอกว่าเครื่องนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ เรามาเริ่มใช้งานกันเลยดีกว่า ไปที่เมนูที่ หนึ่ง Battery Test ครับ ตรงนี้เราจะ test ค่า CCA ของแบต หรือค่าชีวิตของแบตนั่นเองครับ กดโอเคครับ ตรงนี้จะเจอกันอีก ห้า เมนู ไปที่หัวข้อ หนึ่ง ครับ Regular กดโอเคครับ หน้าต่อมาเราจะเจอหน้าการวัดแบบ CCA ซึ่งมีชื่อเต็มว่า Cold Cranking Amp มันคือความสามารถในการจ่ายกระแสในการสตาร์ทรถหรือค่าชีวิตแบตเตอรี่ ตรงนี้ค่ายิ่งมากยิ่งดีครับ ให้เรากดโอเคต่อไปครับ ตรงนี้จะขึ้นค่า CCA ตั้งต้นมาให้ ดังนั้นให้เราใส่ค่า CCA ตั้งต้นของแบตเตอรี่ ลูกที่เราใช้อยู่ ลูกที่เรากำลังจะวัด เราสามารถ search ยี่ห้อและรุ่นของแบตเตอรี่เพื่อหาค่า CCA ใน Google ได้เลยครับ โดยค่า CCA โรงงานแบตเตอรี่ของผมคือ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เรากดลูกศรเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อหาค่าที่ใกล้เคียงกับแบตเตอรี่ของเรามากที่สุดครับ เราจึงเลือกที่ ห้าร้อยสี่สิบห้า จากนั้นกดโอเคครับ เครื่องจะขึ้น testing นะครับ รอสักครู่ ผล test มาแล้วครับ หัวข้อแรกเลยครับ Healthy หมายถึงสุขภาพของแบตครับ ตรงนี้เราได้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หัวข้อชาร์จด้านล่างอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หมายถึงแบตลูกนี้ยังชาร์จได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แอบยังดีอยู่นะครับ ในส่วนค่าสำคัญที่สุดก็คือค่า CCA เราได้ สามร้อยสามสิบ จากเต็มที่ ห้าร้อยสี่สิบห้า ด้านบนขึ้นไฟสีแดง มีภาษาอังกฤษขึ้นว่า Repair ด้านล่าง แปลว่าต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับ แต่ถ้า test แล้วแบตเตอรี่ยังมีคุณภาพดีอยู่ ไฟจะเป็นสีเขียวครับ Healthy จะมีค่าสูง ค่า CCA ก็จะสูงมาก และจะมีคำว่า Good Battery ครับ ครับ ต่อไปเรา test อีกหนึ่งรูปแบบครับ ให้เรากดถอยไปที่หน้าเริ่มต้น กดโอเค และก็เข้าไปที่ Battery Test ในหัวข้อที่หนึ่งเหมือนเดิม กดโอเคครับ และก็เข้าเมนูที่หนึ่ง Regular เหมือนเดิม กดโอเคครับ ในหน้านี้เราจะไม่เลือก CCA แล้วครับ ให้เรากดลูกศรเลื่อนขึ้นเลื่อนลง หาคำว่า เจ ไอ เอส จากนั้นกดโอเคครับ คราวนี้เราจะวัดแบบ เจ ไอ เอส ในค่านี้เราต้องรู้รหัสแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จากตัวแบตเตอรี่เลย ซึ่งรหัสแบตของผมก็คือ เก้าศูนย์ ดี สอง หก แอล ให้เรากดลูกศรขึ้นลงเลื่อนหาดูครับ เจอแล้วครับเพื่อนๆ จากนั้นให้กดปุ่มโอเคครับ ระบบจะทำการ testing สักครู่ ผลออกมาแล้วครับ ไฟยังขึ้นสีแดงเหมือนเดิม ค่า Healthy เปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ค่า CCA ยังเหมือนเดิมครับ และยังขึ้นอักษร Repair หรือให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ครับ ครับ ต่อไปเราไป test การสตาร์ทกันครับ ให้กดปุ่มย้อนกลับครับ กดโอเค และเลือกเมนูที่สอง Cranking Test ครับ จากนั้นกดโอเค เครื่องจะขึ้นตัวอักษรว่า Start Engine ให้เราไปสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ โอเค ได้ค่าแล้วครับ ค่าแรกคือ time time คือเวลาที่เราใช้ในการสตาร์ทรถอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง millisec หรือ หนึ่งจุดสองห้าสอง วินาที Cranking ก็คือการหมุนนะครับ ขึ้นคำว่า normal ก็คือปกติ ดังนั้นการ test ค่าการสตาร์ทรถของเราได้ค่าที่เป็นปกติครับ
ครับ เดี๋ยวเรามา test นะครับ ในส่วนของเอ่อการชาร์จของไดชาร์จนะครับ ไปเมนูที่สามนะครับ Charging Test นะครับ เพื่อนๆเห็นไหม Charging Test เมนูที่สาม กดโอเคก่อนครับ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้เขาตรวจการชาร์จแล้ว สตาร์ทเครื่องไว้นะครับ อ่า รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้เราจะต้องเหยียบนะครับ ให้ถึง สองพันห้าร้อย รอบนะครับ เหยียบคันเร่งนะครับ ให้ถึง สองพันห้าร้อย รอบ อ่า เหยียบเลย อ่าพอ
ครับเพื่อนๆได้ผลแล้วครับ ไฟขึ้นสีเขียว และมีคำว่า charging normal แปลว่าใช้งานเป็นปกติครับ ไดชาร์จเราไม่มีปัญหาครับ ครับ เครื่องทดสอบแบตเตอรี่และทดสอบไดชาร์จ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท หากเพื่อนๆสนใจสามารถคลิกลิงก์เช็คราคาที่ใต้วิดีโอนี้และใน top comment และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ
ครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา test ดูนะครับ เปลี่ยนอีกยี่ห้อหนึ่งเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามา test กัน ตัวนี้ค่า CCA อยู่ที่ หกร้อย นะครับ อ่า โอเค กด test เลย อ่า Healthy อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่า CCA อยู่ที่ หกร้อยหกสิบ นะครับ ขึ้นไฟสีเขียวนะครับ อันนี้คือ Good Battery นะครับ
ครับ และนี่ก็คือค่าแบตเตอรี่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบใหม่แกะกล่องเลยครับ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ กับเครื่องทดสอบแบตเตอรี่รถยนต์ที่ผมได้นำมาเสนอ เพื่อนๆเคยทดสอบแบตเตอรี่รถยนต์ก่อนเปลี่ยนไหมครับ ใช้เครื่องทดสอบยี่ห้ออะไรอยู่ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อสำหรับเพื่อนๆทุกคนครับ ครับ เพื่อนๆ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด เครื่องทดสอบแบตเตอรี่รถยนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจเครื่องทดสอบแบตเตอรี่รถยนต์ก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคาและรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์เราคือเพื่อนกันครับ เพราะ channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม ไป